ข้อแรกนะครับนายเอกชัยนำเงินสดมาลงทุน 20,000 บาทนะครับ นายเอกชัย นำเงินสด มาลงทุน 20,000 บาท โอเคนะครับ นายเอกชัยนำเงินสด มาลงทุน 20,000 บาท keyword ของ รายการนี้นะครับก็คือน้องเอกชัยเนี่ยเรียกน้องเลยน่ารักนะครับน้องเอกชัยเนี่ยนำเงินสดมาลงทุนนะครับน้องเอกชัยนำเงินสด มาลงทุนดังนั้นครับกิจการก็จะมีเงินสดเพิ่มขึ้น 20,000 บาท เงินสดเป็นสินทรัพย์นะครับสินทรัพย์เพิ่มสินทรัพย์เพิ่มบันทึกด้านเดบิตนะครับเงินสดเป็นบัญชีแรก101นี่คือ step ที่เราจะต้องทำการวิเคราะห์ในแต่ละข้อนะครับ นำเงินสดมาลงทุนนะครับกิจการก็จะมีทุน เพิ่มขึ้น 20,000 บาท ทุนอยู่หมวดทุนนะครับ ทุนเพิ่มบันทึกด้าน เครดิต นะครับ บัญชีทุน ทุนเพิ่มเครดิตนะครับและเราก็อยู่หมวด3มาก่อนใครเขาเลยก็เป็น301นะครับ นี่คือ ใน1รายการค้าที่เราจะวิเคราะห์ออกมานะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเอาข้อมูลนี้ไปบันทึกรายวันนะครับแต่อาจารย์ขอยังไม่บันทึกนะครับขอวิเคราะห์ให้ครบก่อนนะครับ ต่อไปครับผมวันที่2ครับ มีนาวันที่2 จ่ายค่าเช่าเพื่อให้บริการจอดรถ นะครับ จ่ายค่าเช่าที่ จ่าย ค่าเช่าที่ เพื่อให้บริการจอดรถ เพื่อให้ บริการจอดรถ จ่ายค่าเช่าที่เพื่อให้บริการจอดรถ 10,000 บาท เป็นเงินสด ดังนั้นข้อนี้นะครับก็คือเขาเนี่ยจ่ายค่าเช่าที่ เป็นเงินสดนะถ้าพูดกันแบบว่าสั้นๆนะครับจ่ายค่าเช่า เป็นเงินสด นะครับ จ่ายค่าเช่าเป็นเงินสดนะ จ่ายเป็นเงินสดลดแน่นอนนะครับ เงินสด ลดลง 10,000 เงินสดเป็นสินทรัพย์ครับสินทรัพย์ลด สินทรัพย์ลดบันทึกด้านเครดิตครับ เงินสดเรากำหนดไว้ว่าเป็นบัญชี101ไม่ว่าเราเจอเงินสดที่ไหนก็จะเป็น101โอเค ทีนี้นะครับเราจ่ายเงินเพื่ออะไรลูกเราจ่ายเงินไปเช่าที่ใช่ไหม ดังนั้นตรงนี้เราจะเรียกเขียนเรียกว่าค่าเช่า ค่าเช่า เป็นค่าใช้จ่ายนะครับค่าเช่า 10,000 บาท ค่าใช้จ่ายทำให้ทุนลด นะครับ และเดี๋ยวพวกเราเนี่ยวงเล็บไว้สักนิดหนึ่งว่ามันเป็น ค่าใช้จ่ายนะครับเราจะได้รู้ว่าอ๋อมันเป็นค่าใช้จ่ายต้องเป็นหมวดสิ เราวิเคราะห์ไว้แรกๆก่อนหลังๆเราก็ไม่ต้องแล้วลูกเพราะว่าหลังๆเราก็จะเก่งแล้วนะครับ ค่าเช่าเป็นค่าใช้จ่ายค่าใช้จ่ายให้ทุนลดนะครับทุนลดบันทึกด้านเดบิตนะ ค่าใช้จ่ายขึ้นต้นด้วยเลข5มาก่อนใครเขาเลยก็เป็น501นะครับ อาจารย์รบกวนพวกเราเขียนไว้ก่อนสักข้อ2ข้อนะลูกเขียนให้เรารู้ นะครับเพราะเดี๋ยวเราจะคิดว่ามันเป็น คิดว่ามันอยู่หมวดทุน จริงๆแล้วมันอยู่หมวดทุน จริงๆแล้วค่าใช้จ่ายเนี่ยมันจะส่งผลให้ทุนลดแต่ในระบบบัญชีอ่ะเขาให้แยกออกมาก่อนเพราะว่าเราต้องการหา ผลการดำเนินงานในแต่ละเดือนจากรายได้กับค่าใช้จ่ายนะครับเขาเลยให้เราแยกรายได้กับค่าใช้จ่ายเนี่ยออกมานะครับพอถึงสิ้นเดือนก็ค่อยปิดบัญชีมันเข้าไปอยู่ในบัญชีทุน นะครับ มีนาวันที่3จ่ายค่าปรับปรุงที่ดิน 8,000 บาทเป็นเงินสดนะครับ จ่าย ค่า ปรับปรุง ที่ดิน 8,000 บาท เป็นเงินสด จ่ายค่าปรับปรุงที่ดินนะครับ 8,000 บาทเป็นเงินสดนะครับ keyword ของข้อนี้นะครับก็คือเราเนี่ยจ่ายค่าปรับปรุงที่ดินนะครับใช้ชื่อนี้เลยละกันนะครับค่าปรับปรุงที่ดิน นะครับเราจ่ายเป็นเงินสดนะครับค่าปรับปรุงที่ดินเนี่ยเป็นค่าใช้จ่ายนะครับค่าปรับปรุงที่ดินเนี่ยเป็นค่าใช้จ่ายนะครับ อ่ะก็เหมือนกับเราจ่ายค่าเช่าไปเลยเนาะ นะครับอ่ะเราจ่ายครับเงินสดก็ลด ลื่น <laughs> ลดลงนะครับ 8,000 บาท เงินสดเป็นสินทรัพย์ครับสินทรัพย์ลด สินทรัพย์ลดบันทึกด้านเครดิตครับเงินสดเลขที่101ต่อมาค่าปรับปรุงที่ดินครับ ค่าปรับปรุงที่ดิน เป็นค่าใช้จ่ายนะครับ ค่าปรับปรุงที่ดินเป็นค่าใช้จ่ายค่าใช้จ่ายทำให้ทุนลดนะครับ 8,000 บาท วงเล็บว่ามันเป็นค่าใช้จ่าย ทุนลดบันทึกด้านเดบิตครับ ค่าปรับปรุงที่ดินเป็นค่าใช้จ่ายขึ้นต้นด้วยเลข5ครับ501คือค่าเช่าดังนั้นค่าปรับปรุงที่ดินจะเป็น502นะครับ อย่างนี้เห็นไหมอ๋ออย่างนี้เห็นอยู่เนาะ นะครับ โอเค ข้อที่5ครับ นะรายการวันที่5ครับ วันที่5นะครับโจทย์บอกว่าซื้อเครื่องตอกบัตรลงเวลานะครับ ซื้อเครื่องตอกบัตรลงเวลานะครับ โดยการซื้อของเราเนี่ยคือซื้อเป็นเงินเชื่อ ซื้อเป็นเงินเชื่อจาก บริษัทไทม์จำกัด ซื้อเครื่องตอกบัตรจากบริษัทไทม์จำกัดนะครับ เป็นเงิน 15,000 จากบริษัทไทม์จำกัดเป็นเงิน 15,000 นะครับ ทีนี้เครื่องตอกบัตรนะลูกนะครับเราจะใช้ชื่อบัญชีว่า <laughs> เครื่องตอกบัตรลงเวลาที่มันก็แบบว่า เผื่อมันมีค่าใช้จ่ายอื่นเนาะอาจารย์ขอเรียกตรงนี้เป็นเครื่องใช้สำนักงานก็แล้วกันนะครับดังนั้นเครื่องตอกบัตรเนี่ยเราจะใช้บัญชีว่าเครื่องใช้สำนักงานแล้วกันเพราะเราเอามันใช้ในสำนักงานเนาะ นะครับ มันคงไม่ใช่เครื่องตกแต่งหรอกเนาะ <laughs> อ่ะเราเอามาใช้นี่นะครับ เราซื้อเป็นเงินเชื่อนะครับการที่เราซื้อเป็นเงินเชื่อเนี่ยแสดงว่าเราซื้อแล้วจ่ายเงินหรือยัง ยังไม่ใช้เงินนะครับเราซื้อแล้วเรายังไม่ได้จ่ายเงินดังนั้นบริษัทไทม์นะครับจะต้องเป็นเจ้าหนี้เรานะครับ เจ้าหนี้การค้า โอเค ถูกต้องไหมบริษัทไทม์ก็จะกลายเป็นเจ้าหนี้เรานะครับมาเรามาดูการวิเคราะห์ครับผมเราซื้อเครื่องตอกบัตรเราก็ได้เครื่องตอกบัตรเนาะเราก็จะมีเครื่องใช้สำนักงานเพิ่มขึ้น นะครับ เราก็จะมี เครื่องใช้สำนักงาน เพิ่มขึ้น1เครื่องนี่คือเครื่องตอกบัตร นะครับ 15,000 ทีนี้เครื่องใช้สำนักงานเนี่ยเป็นสินทรัพย์นะครับสินทรัพย์ เพิ่มสินทรัพย์เพิ่มบันทึกด้านเดบิตนะครับเครื่องใช้สำนักงานเป็นสินทรัพย์ขึ้นต้นด้วยเลข1นะครับ101คือเงินสด มีอันเดียว <laughs> 101คือเงินสดอ้าวมีอันเดียวครับดังนั้นเครื่องใช้สำนักงานจะเป็น102นะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูต่อ เราซื้อเป็นเงินเชื่อแสดงว่าเราจะมีเจ้าหนี้การค้าเพิ่มขึ้นนะ เราจะมีเจ้าหนี้การค้านะครับ เพิ่มขึ้น 15,000 เจ้าหนี้เป็นหนี้สินครับหนี้สินเพิ่มหนี้สินเพิ่มบันทึกด้าน เครดิตครับ เจ้าหนี้เป็นหนี้สินขึ้นด้วยเลข2ครับ ไม่มีเลย ในหมวด2เป็นบัญชีแรกครับลำดับแรกก็เป็น201นะครับเรียบร้อย